สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง กับอีกมื้อหนึ่งค่ะ ยังเฝ้าไข้อยู่ค่ะพี่น้อง กับอาหารกล่องค่ะ ข้าวกะเพราค่ะพี่น้อง เป็นเมนูที่ช่วยเหลือชีวิตได้ตลอดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ข้าวกะเพราไข่ดาวไม่มีค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ไปบ่ทันเขา ไข่เบิดก็เลยได้แต่กะเพรานะคะพี่น้อง มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นจั่งซี้เลยนะคะพี่น้อง อาหารกล่อง อาหารหยังแน่ อยากกลับบ้านแล้วพี่น้อง <laughs> อยากกลับไปกินตำบักหุ่งเผ็ดๆ กะเพราหอมๆ ถ้าได้ไข่ดาวสักหน่อยสุดยอด แต่ก่อนกับข้าวแถวที่พวกหนูนี่ก็ยังมาเฝ้าไข้นี่พี่น้อง สมัยเมื่อ 10 ปีที่แล้ว อะ เอาง่ายๆ กับข้าวราดแกงนี่สองอย่างนี่ 25 บาท <laughs> บ่ได้แล้วค่ะพี่น้อง คาบละ 100 ถ้ากินครบเซตแน่ก็ก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่ง 50 น้ำแก้วหนึ่งนะคะ พี่น้อง กินแบบแห้งแล้ง บ่มีผักมีหยังเลย ตั้งจั่งซี้เขาสิเห็น กินไปก็คิดฮอดตอนกลับบ้านพี่น้อง ตำบักหุ่ง ต้มบักหอย หว่างกลับบ้านว่าหั้นนี่ พายุเข้าฝนตกพี่น้อง ตกแทบทุกมื้อ ตื่นเช้าพายถัง ไปจับหอยจับกะปู พี่น้อง ห่างหายแม่แบบ บรรยากาศแบบนี้ไปหลายปีมากๆ เลยค่ะ เพราะว่าซุมื้อซุเทื่อกลับบ้านนี่สิบ่ถืกช่วงหน้าฝน สิบ่ถืกช่วงที่แบบว่าฝนตกพอได้หาจับบักหอยจับกะปูปานนั้นค่ะ อย่าพกฮอดช้อนส้อมมานำเลยพี่น้อง ถ้วยกาแฟ กาแฟ สิ่งที่ขาดบ่ได้ พี่น้องว่า คือเล็มคักปานนี้สิอิ่มบ่ <laughs> อิ่มค่ะพี่น้อง เขาเจ้าก็ให้หลายเติบอยู่ค่ะ เป็นข้าวกล่องง่ายๆ นะคะพี่น้อง ข้าวกะเพราหมู ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ หอมใบกะเพราของเขาเจ้าอยู่ค่ะพี่น้อง เวลาเฮากินเฮาก็ซึมซับ เฮาก็ซิมรสชาติไปว่าเขาปรุงจั่งใดนะคะพี่น้อง เขาเจ้าสิบ่หวานโดดคือหนูเฮ็ดนะคะ กะเพราหนูเฮ็ดอยู่บ้านนี่ บ้านเจ้านายค่ะพี่น้อง สิหวาน สิบ่มีเผ็ด สีสันบ่มีค่ะ สิเป็นแบบจืดๆ ค่ะพี่น้อง แต่ว่าหนูก็เฮ็ดตามที่คนกินเนาะค่ะ เจ้านายเขากินจั่งซี้ หนูก็เลยเฮ็ดจั่งซี้ค่ะพี่น้อง แต่พอเฮาได้มากินข้างนอก เฮาสิเห็นมีน้ำมันหลาย แล้วก็มีความเผ็ดซ่า แล้วก็หอมใบกะเพราค่ะพี่น้อง เอานั้นค่ะ เอาละจ้าพี่น้อง ไปละค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ